สวัสดีครับ ตามที่เคยได้นำเสนอข้อมูลของเหรียญสิบสตางค์รู ปี สองสี่หกสี่ พิมพ์หายากกันไปแล้ว สามแบบนะครับ ก็ได้มีคนส่งรูปเหรียญเข้ามาทาง ไอ ดี ไลน์ เป็นจำนวนมาก และก็พบว่า มีเหรียญปี สองสี่หกสี่ ที่เป็นพิมพ์แปลกๆ เพิ่มอีกหนึ่งแบบ ในคลิปนี้ ผมก็จะได้นำข้อมูล มาให้ได้รับชมกันนะครับ ด้านหน้าเหรียญนะครับ ก็จะมีพิมพ์ของตัวเลข ตัวหนังสือ สยามรัฐ สิบสตางค์ และพิมพ์ของเครื่องหมายอุณาโลม ที่เหมือนกับพิมพ์ปกติทั่วๆไปนะครับ มีการสึกจากการใช้งาน ไปบ้างพอสมควรนะครับ ทำให้ลวดลายจางหายไปอยู่บ้างในบางจุดตลอดเกือบทั่วทั้งเหรียญในด้านหน้าเหรียญนี้นะครับ สีผิวเหรียญมีลักษณะเป็นมันวาวของลักษณะแบบเหรียญนิกเกิลนะครับ ด้านขอบเหรียญนะครับ จะดูมีความเรียบ และยังเห็นสัน ของขอบเหรียญ ได้อยู่นะครับ ทำให้ เหรียญ ยังคงดู มีความหนา ตลอดรอบขอบเหรียญ อยู่นะครับ ซึ่งก็ มีการสึก จากการใช้งาน ไม่มากนักนะครับ ด้านหลังของเหรียญ จะพิมพ์ พจุดสจุด สองสี่หกสี่ โดยที่ ทั้งตัวเลข และตัวหนังสือ ยังคงมี สัน คมชัด ตัวเลขและตัวหนังสือ ยังคงสมบูรณ์ ไม่บาน หนา หรือแผ่กว้างออกไป ตรงเลขสี่ตัวแรก จะเห็นมีเส้นหลัง ที่มีลักษณะโค้งงอ กว้างออก กว่าพิมพ์ปกติ อยู่มาก และตรงหัวของเลขสี่นั้น ก็จะมีลักษณะ เป็นตุ้มกลม ใหญ่ ตรงหัวของเลขหก ก็จะมีลักษณะ เป็นตุ้มกลม ตรงโค้งหลัง ของเลขหก ก็จะออกเป็นเส้นโค้งของวงรี โดย ลวดลายจักรนั้น ยังคงพอมีความชัดเจนอยู่ ไม่สึกบางออกไปมากนัก สีของเหรียญก็ยังคงดูมีความเป็นสีของเหรียญนิกเกิลอยู่ ลองนำเหรียญพิมพ์ปกติมาเทียบดูนะครับ ก็จะเห็นจุดที่แตกต่าง ตรงเลขสี่ตัวแรก กับตรงเลขหกได้อย่างชัดเจนนะครับ เมื่อลองนำเหรียญมาชั่งน้ำหนักดูนะครับ ก็จะมีน้ำหนัก สามจุดสี่ กรัมนะครับ หวังว่าเมื่อได้รับชมคลิปนี้กันแล้วนะครับ จะเป็นข้อมูลและแนวทางสำหรับผู้ที่สนใจสะสมเหรียญกระสาบกันได้บ้างนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ